เมื่อส่งลูกออกมาดีแล้วเนี่ยมันก็สามารถมีมูลค่าได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเพศผู้เพศเมียนะครับ
ครับ
ลูกฟ้าประทานล่าสุดมาได้ยินแอบได้ยินพวกมาแหละเพราะว่าผมไปขอยืมเขาเขาไม่ให้เขาขายได้2 ล้านก็บอกว่าขอยืมสัก200,000สิ จะมาจัดงานควาย <laughs> ก็เลย รู้ว่า เขาเพิ่งขายไป2 ล้านเพศผู้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นผู้จะเมียขอให้ออกมาดียังไงก็เป็นที่ต้องการนะครับ ตัวนี้ ควายผมเองครับ <laughs> ตัวนี้คืออั่งเปามันคือ story เรื่องเล่าก็คือว่าที่ทำให้ผมมาเลี้ยงควายนั่นก็คือได้เห็นแม่ควายตัวนี้ นั่นคือแม่อั่งเปาแม่ควายเผือกตัวนี้นะครับ สายของเขานั่นก็คือพ่อเขาคือแก้วฟ้าพญาหงส์นะครับก็คือของนายกเอกของเราที่อยู่ ปราจีนนี่เองนะครับนายกเอกของเราก็คือพญาควายเผือกก็คือเจ้าแก้วฟ้ากับแม่เป็นแม่สำลิดนะครับก็ เป็นเหล่าของลุงกำนันโป๊ตเป็นเหล่าควายยักษ์จากอุทัยธานีทั้งคู่นะฮะ เป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ได้มาเลี้ยงควายนะตอนนี้ก็คือ แม่ควายตัวนี้ให้เป็นสตอรี่ให้กับพี่น้องทุกๆคนได้รู้กันแล้วเป็นจุดเริ่มต้นหลายๆอย่าง กับช่องน้ำรพีภัทร์ Channel ที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกร เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของผมก็คลิปแรกก็คือคลิปการซื้อแม่ควายตัวนี้ในราคา1 ล้านบาทเมื่อ4 ปีก่อน ก็นี่แหละครับก็เลยทำให้ทุกๆอย่างมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะจากแม่ตัวนี้ เจ้าเพลินที่อยู่ในคลิป ที่มอบกัน2 ล้านบาทที่ผมร้องไห้ก็คือเกิดจากแม่อั่งเปา ตัวนี้ ก็ตอนนี้ก็กำลังรอที่จะผสมในครั้งต่อไปซึ่งครั้งนี้ก็สมบูรณ์ดีโดยการดูแลของพี่เต้ทรัพย์มณี จังหวัดอุทัยธานีก็ เร็วนี้ก็หวังว่า จะได้ ท้องอีกสักหนึ่งทีนะครับไม่ได้จิบเงินล้านมานานแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงควายของผมเนี่ยก็คือเลยจัดงานครั้งที่หนึ่งก็เลยอยากเอาควายตัวแรกตัวที่หนึ่งของผมมาให้พี่น้องได้ดูกันนี่เป็นเพศเมียสีเผือกที่พันธุกรรม ดีแล้วก็ส่งลูกได้ราคาเงินล้านอยากให้พี่น้องได้มาดูว่า ไม่ได้มาดูหรอกผมอวดอ่ะคือผมอวดแหละคือผมตั้งใจมาอวดแหละก็เลยให้พี่น้องได้ดูกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณพี่อาร์มครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับ
เรียนเชิญพ่อพันธุ์ตัวถัดไปด้านซ้ายมือเลยนะครับเชิญด้านหน้าเลยครับ